สวัสดีครับอยู่ผมต่อแต้มดัมซิ่งครับมันลุ้นกันว่า ยางในจะฉีกหรือจุกจะขาดไหมครับเพราะว่า พอจุกมันหลุดเข้าไปข้างในหรือมันแค่พับเฉยเดี๋ยวมันลุ้นกันพี่น้อง เฮ้ยสบายว่ะปะยางเนี่ยโอ้จุกหายพี่น้อง
ฮะ
จุกหาย
เออ
ได้แล้ว
เย่ อันนี้มันผ้ารอง
เออเผื่อมันไปหลบอยู่ในรองคอเนาะ
เออ หลบอยู่ในรองคอหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาด
เอาได้อยู่
แล้ว
ขาดไม่ขาด
ไม่ขาดนอกยางใน ถ้าขาดมันรั่วออกหมดแล้ว เจ้า
นี่ครับไม่งานเข้าแต่เช้าครับ
วนไปไหนวะไอ้ ต้องวนไปเลยต้องปิดใหม่วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนอันนี้ค่อยทีหลังปรับก่อน ดูยังไงเราก่อน
ดูว่าจะเสียตังค์มากเสียตังค์น้อยครับ
ปะอ๋อ ยางใน800 กว่าบาทครับแต่อันนี้รั่ว9 รูครับปะ900
โอ้เหรอ
เหยียบอะไรมารั่ว9 รู
เดี๋ยวเข็มหมุดครับ
แต่รอบ เสีย100 กว่าบาทแค่นั้นเลย มันไม่ขาด ดีแล้ว
ตะเกะไปไหนตะเกะตะโนดด้วยนะ
โน้ตต้องตะแซ่หน่อยดิ
อ๋อ
มูได้นะเอง
อ๋อเด็กเรียนเลย
เก็บเลือกเตียนดูจีเนาะ
อ๋อ
โอนอะไรมา มันไม่ต้องกลัวมันไม่ขาด
เติมอีก เฮ้ยยาง725บนนยางใน
ไป
<laughs> ถ้ามันเล็ก
โอ้
ไหน โอ้ บุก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 
ตะปูเลยนี่โอ้โดนกัดด้วยนี่
ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
อืม
โดนมาสองที่วะเนี่ย
โอ้เลือดสองที
ในโลกมันสะได้อยู่
นี่อาชิวแบบมีอะไรนะอาชิวแบบผู้ดีเลยอาชิวอาชิว
โดนอะไรมาวะ
เดี๋ยวต้องคลำดู ดีไม่ดีโดนในแผ่นรองสองอันเลยเหยียบมารูใหญ่บอกเขาถึงรองมาให้ แผ่นรอง
ไม่ มันเป็นอะไรนะมันสีบอก ต้องลอง
นี่ไงอ่ะอุ่น
เจ้าหน่อย เนี่ยนนท์นี่ เหยียบตะปูเหยียบตะปู ว่าวันนั้นพี่ว่าพี่เอาวางไว้เล่นๆเลยทำไมเหยียบจริงวะ <laughs> เหยียบตะปูครับ
ที่ ไม่ยาก
ตราจอมเหม็น เนาะ อ๋อ ตะปูนะ มีหัวไหมข้างนอก โดนเรือใบครับ ปลาตะปูสังกะสีอ่ะ ร้านตะเลตตรงบ้านก่อนนั้นก็บ้านผมครับนะเขาเช่าอยู่ ร้านเนี้ย ตอนแรกเขาว่าจะเลิกเช่าแล้วก็จะเปิดเป็น คาแคร์ครับตอนแรกที่ว่าเขาว่าจะเลิกเช่ากันเลยเพราะว่าช่างคนเก่าเขาทำเตเลตครับแล้ว หินเจียมันแตกครับแล้วมันระเบิดใส่มือครับ ก็เลย ต้อง หยุดไปแล้วทีนี้ก็มีคนมาทำแทนทำต่อครับ ก็เลยไม่ได้ออกตอนแรกที่ว่าเขาจะออกเลิกเช่าผมก็จะเปิดคาแคร์กับแฟนครับ ผมดูช่างถอดตะปูออกครับ ไหนจ๊ะ ปูอยู่ไหนจ๊ะ
มีสังกะสีเนาะ ที่ระทึก
ปูสังกะสี
อันนี้มันลอกแล้วต้องปะไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไหน
มันลอกแล้ว จะปะตัวนี้
ต้องปะยางนอกด้วย อันเก่ามันหลอก อยู่ร้านช่างโน้ตดูที่เป่ากรองอย่างเท่เลยที่เซตินมาถ่าย ปึ๊บดูดฝุ่นขึ้นไปข้างบนฟ้า นี่ก็จะเริ่มทำงานแล้วครับปลายางเสร็จน่าจะได้ทำงาน8 โมงพอดี โอเคครับน้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะ ปะยางเสร็จก็ออกไปทำงานนะครับ รับชมคลิปหน้าครับ ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ